วันนี้แม่หน่อยกับ The Nammon มาทำต้มข่าไก่กันนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่พวกเราเคยกินแต่ว่าไม่เคยทำเลยนะคะ ถ้าหากวันนี้มีขั้นตอนใดที่ผิดหรือว่าแปลกประหลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้คือเราเริ่มจากการทอดพริกแห้งกันก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็ตั้งน้ำเลยนะคะ แล้วก็ผสมกะทิลงไปนะคะ จากนั้นตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ตามด้วยสะโพกไก่นะคะ พอไก่เริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ผักเป็นกะหล่ำปลีกับเห็ดลงไปนะคะ ซึ่งมันคือเห็ดอะไรน้องก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคะ
อันนี้
แม่ก็จะเติมกะทิที่เหลือในกล่องลงไปหมดเลยนะคะ ทีนี้ก็จะเริ่มปรุงรสกันแล้วนะคะ ที่ใส่ลงไปทั้งหมดนะคะ
คะ
ก็จะมีเกลือ ผงปรุงรส น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลานะคะ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นการปรุงไปชิมไปนะคะ ก็เรียกได้ว่ามั่วข้อสอบกันสุดฤทธิ์นะคะ
คะ
สุดท้ายรู้สึกว่าขาดรสอะไรนึกไม่ออก ตัดพริกใส่ลงไปเลยค่ะ พอได้รสอันเป็นที่น่าพอใจก็มาเลยนะคะ ผักชีโรยหน้าค่ะ คิดว่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ยังค่ะยัง จู่ๆแม่ก็ถามขึ้นมาว่า เรามีมะเขือเทศในตู้เย็นเราใส่ได้ไหม
ได้อยู่แล้ว ถ้าเราคิดจะใส่ก็คือได้อยู่แล้ว
เมื่อเรามั่วข้อสอบจนคำตอบเป็นที่น่าพอใจนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แล้วก็เรียบร้อยนะคะสำหรับต้มข่าไก่ของเราในวันนี้ค่ะ